รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวง สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์
ค่ะ
ของวันที่ ยี่สิบหกมิถุนายนถึงวันที่
ค่ะ
สอง กรกฎาคมนะสุดยอดคนดวงดีนะครับ ไม่เรียงลัคนานะอ่าและก็ดีดีทั้งหมดไม่ต้องว่าหมายเลขหนึ่งใครดีกว่าใครอย่างเงี้ยนะ
ดีเท่ากันหมด
อ่าอันดับหนึ่งหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ
มีน โอ้โหสัปดาห์นี้นะมีนโดดเด่นมากเนื่องจากเลขสามคือเป็นเจ้าเรือนการเงินไปเป็นเกษตราธิบดีเออไปเป็นเกษตรนะมีนนะอันดับที่สอง
ดาวพระอังคารค่ะ
เมถุน นะเมถุนนะครับนี่ก็โดดเด่นอันดับที่สามนะครับ เมษ โอ้โหนี่ชาวเมษนะยิ้มแป้น นะชาวเมษเตรียมยิ้มแป้นเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะ
ค่ะ
อันดับที่สี่
ค่ะ
สิงห์ นี่ชาวสิงห์นี่จี๊ดจ๊าดนะจี๊ดจ๊าดเลย อันดับที่ห้า ตุล และอันดับที่หก กุม นะ รอบนี้อาจารย์ไม่ได้อยู่ในโผกับเขาด้วย
โอ้ตกหลุดโผล่มาเลยนะเนี่ยเรา
นะ คืออาจารย์ไปเข้าสังกัดมฤตยูถีบ <laughs> อาจารย์ไปเข้าสังกัดมฤตยูถีบนะ
หกลัคนาสุดยอดคนดวงดี
เออ
มหายานมนตราเก้านะ ศาสตร์แห่งมนตราปัญญาเหนือโลก มหิทธานุภาพพลังแห่งพุทธาคม ใครที่ชีวิตติดขัด หนี้สินล้นตัว ค้าขายไม่ดี เจอแต่คนไม่จริงใจ ชีวิตอับโชค บูชามหายานมนตราเก้านะได้แล้ววันนี้ ในรูปแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์ เพื่อปรับดวงเสริมชะตา เป็นมงคลแก่ชีวิต พุทธานุภาพด้วยด้านชื่อเสียง โภคทรัพย์ ค้าขายดี ติดต่อที่ ไลน์ แอด Open Down
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ